ไหมมัดมีมีมาแต่โบราณเขา ผู้แก่ผู้เฒ่าพาถักทอห่อหุ้มตุ่มหัก หีดคันล้องไว้สองราศีไม่งามน้ำใจแน่นัก ไว้เป็นของฝากจากใจเมื่อใครมาเยือน
สวัสดีค่ะ ดิฉันณัฐมนโหมดนอกนะคะ ตำแหน่งผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยบงค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับกลุ่มผู้กลุ่มเกษตรกร ชื่อว่ากลุ่มผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนะคะ เราไปทำความรู้จักกับเขากันค่ะ เชิญค่ะค่ะ ขณะนี้นะคะ ตอนนี้เราได้มายืนอยู่ที่หน้าทำการของ กลุ่มผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นศูนย์เรียนรู้อย่างหนึ่งนะคะ ในตำบลห้วยบงของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปรู้จักกับ ท่านท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งท่านเป็นประธานของผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมของตำบลห้วยบงของเรานะคะ ซึ่งท่านมีความสำคัญกับกลุ่มนี้มากเลยนะคะ ในตำบลห้วยบงของเรานะคะเรียนเชิญค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ค่ะ ขณะนี้นะคะเราอยู่กับ ประธานกลุ่มผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมของตำบลห้วยบงของเรานะคะคุณแม่คะรบกวนคุณแม่แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
จ้าดิฉันค่ะ นางบัวไข่เติมสินค่ะ เป็นประธานกลุ่มปลูกหม่อนเลี้ยงไหมของตำบลห้วยบงค่ะ
รบกวนคุณแม่นะคะ บอกกล่าวถึงความเป็นมาที่มาของการรวมตัวกันที่เป็นกลุ่มผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมในตำบลห้วยบงของเรานะคะว่า
จ้ะ
ที่ไปที่มาเป็นอย่างไรแล้วการรวมกลุ่มของเราเนี่ยมีสมาชิกกี่คนนะคะรายได้ของแต่ละเดือนเนี่ย ได้เพิ่มจากรายได้เป็นประจำเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะคะรบกวนคุณแม่
จ้ะ จ้ะ
บอกกับทีมของเรานิดนึงนะคะค่ะ
จ้ะ จ้ะ โดยโดยเนื้อแท้ของตำบลเฮาได้ค่ะเด้ออาจจะมีพูดภาษาทั้งอีสานและภาษาไทย ไทยชัยภูมินะคะผสมผสานกันนะคะว่า
ได้ค่ะยิ่งดีค่ะยิ่งดีค่ะ
พอมีของเราเนี่ยค่ะมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ว่าโดยโดยโดยเนื้อแท้กำเนิดของตำบลเรานะคะ
ค่ะ
เริ่มแรกเดิมทีก่อนว่ามันเป็นภูมิปัญญาแล้วก็เป็นการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมมันเป็นมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายที่เราเลี้ยงมา
อืมมีอยู่แล้วในชุมชนของเรานะคะ
รุ่นต่อรุ่นค่ะรุ่นต่อรุ่นอยู่ในชุมชนของเรานะคะ
ค่ะ
จนมาถึงรุ่นของเราเนี่ยจะเป็นรุ่นหลานเหลนหลนก็แล้วแต่ที่เราเราสืบทอดมาตั้งแต่การเลี้ยงไหม เอ่อ <coughs> ก็เรียกว่าเลี้ยงไหมและเลี้ยงเลี้ยงไหมไทยพื้นบ้านเนาะเลี้ยงไหมไทยพื้นบ้านบ้านเฮาเนี่ยค่ะบ้านเฮาก็จะมีหลายพันธุ์สายพันธุ์ของไหมน้อยหรือว่าไหมอย่าง
อืมค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็เลี้ยงมาเรื่อยๆแล้วเราก็มา เอ่อมาอยู่ปีห้าสามห้าสี่ห้าห้า เขาก็เกิดการรวมตัวกันขึ้นนะคะว่า
รวมตัวกันขึ้นนะคะ
เราจะทำยังไงในลักษณะการเลี้ยงไหมเพื่อให้คนอื่นได้รู้ว่า
อื ม ค่ะ
ตำบลแล้วเนี่ยมีการสืบทอดสืบทอดภูมิปัญญาชาวบ้านในการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม
ค่ะ
เราก็เลยมีการกัดกันประชุมประชุมกันเกิดขึ้น
อืม
แล้วเราว่าเมื่อประชุมแล้วเป็นกลุ่มกันแล้วมันยังเหลืออันนึงที่เราจะต้องทำก็คือการรวมตัวกัน
อืมค่ะ
แล้วต้องมีแปลงหม่อนแปลงรวมค่ะถ้างั้นเราก็ต้องไปที่ไปขอขอร้องทาง หน่วยงานอบต
อ๋อค่ะที่เขา
อืมอ่างบของอบต แล้วก็ ไปคุยกับเพื่อนว่าเราอยากได้แปลงหม่อน
ค่ะอ๋อค่ะ
แปลงรวมที่เราจะต้องปลูกรวมกันให้มันเป็นกลุ่มเป็นก้อน
ค่ะ ค่ะ
เพื่อต้องการให้คนได้รู้เวลาเขามาเยี่ยมเราก็จะได้ไปรู้ว่าเอออยู่ที่นี่มีแปลงรวมนะแปลงแปลงหม่อนกลุ่มบ้านเขาน่ะ
อืม ค่ะ
ที่เขาเห็นอยู่ข้างอบตนะคะ
อ๋อค่ะ
นะคะอยู่นั่นอยู่ประมาณเจ็ดถึงแปดสิบไร่ที่เรารวมกันโดยรวมที่สมาชิกว่าอยู่ในแปลงนั้นสมาชิกเขาหลายปันใดมันบอกค่ะ
อืม ค่ะ
ทั้งหมดที่เราแบ่งแบ่งการดูแลการรับผิดชอบเนี่ยมันอยู่ประมาณร้อยสามสิบห้าคน
อืม
ร้อยสามสิบห้ารายนะคะรับผิดชอบคนละแปลงแปลงหนึ่งจะอยู่ประมาณหนึ่งงาน
อืม อ๋อค่ะ
นะคะหนึ่งงานและการปลูกหม่อนเขาก็จะปลูกอยู่ประมาณงานหนึ่งก็อยู่ประมาณสักสี่แถวหรือห้าแถว
อืม
ต่อต่องานต่อร่องนะคะที่เรารับอืม
แล้วพันธุ์แล้วพันธุ์แล้วพันธุ์ตัวที่ได้มานี่เรามาจากไหนคะ
พันพันหม่อนหรือก็ด
พันธุ์อืม
ี พันตัวไหมหรือก็ดีเราจะเลี้ยงอยู่สองระดับคือหนึ่ง เอ่อต้นหม่อนเนี่ยเราจะได้สนับสนุนจังทางที่คือคือใบหม่อนนะคะ
อืมค่ะ
ใบหม่อนนี่จะเป็นที่ทางศูนย์หม่อนไหมเขาจะสนับสนุนในการ
ค่ะ
ให้ให้ต้นหม่อนให้พันธุ์เรามาปลูกเพื่อขยายในหมู่บ้านในชุมชนของเรา
ให้พันธุ์ อ๋อค่ะ อ๋อเป็นจุดเริ่มต้นให้อ๋อค่ะ
ค่ะเป็นจุดเริ่มต้นให้แล้วก็อันที่สองก็คือตัวไหม
อืมค่ะ
ตัวไหมนี่มันจะมีไหมมีทั้งคนไหมที่เลี้ยงไหมไทยพื้นบ้านก็มีเลี้ยงไหมลูกไทยผสมก็มี
ค่ะ อืมค่ะ
ที่เราเลี้ยงนะคะ
ค่ะ
แล้วถามว่าเราเลี้ยงไหมสองอย่างนี้อันไหนรายได้ดีกว่ากัน เลี้ยงไหมพื้นบ้านก็ดี
ค่ะ
นะคะเลี้ยงไหมเหลืองไพโรจน์ก็ดีแล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนเลี้ยง
ค่ะ อ๋อค่ะ
อ่าบางคนเขาก็จะเลี้ยงไหมลูกไทยผสม
ค่ะ
ลูกไทยผสมนี่ถามว่าเราเลี้ยงกันอยู่ณเวลานี้เลี้ยงเราแบบไหนเราได้กันยังไง
ค่ะ
คนที่เลี้ยงน่ะแผ่นหนึ่งกระดาษแผ่นหนึ่ง เอ สี่ นะคะมันจะเลี้ยงแผ่นหนึ่งเนี่ยจะได้อยู่ประมาณ เอ่อรายได้ของการเลี้ยงไหมแผ่นนี้จะอยู่ประมาณ หกพันถึงเจ็ดพันบาทต่อรุ่นต่อเดือนต่อครั้งที่เราเลี้ยงนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ แล้วค่าใช้จ่ายที่ <coughs> ที่กลุ่มที่ไปรับมาเนี่ย ค่าใช้จ่ายต้นทุนประมาณเท่าไรคะ ที่เราได้หกเจ็ดพัน
ต้นทุนเฉพาะเฉพาะต้นทุนที่เฉพาะขาค่าไข่ไหมนี่เรา
ค่ะ
ทางทางเอ่อ ทางที่ศูนย์หม่อนไหมมาส่งเขาจะส่งเราสามสิบบาท
อืมค่ะ
แต่ว่าเราจะให้สมาชิกเนี่ยเราจะเอากับสมาชิกนี่ห้าสิบบาทเพราะว่ามันเป็นมติ
อ๋อค่ะ
ถามว่าห้าสิบบาทนี่ยี่สิบบาทเราเอาไปทำอะไร
เอาเข้ากลุ่ม
เอาเราเข้ากลุ่มเอาไว้เอาไว้ใช้จ่ายในกลุ่มเวลามีนู่นมีนี่ก็เอาตัวเนี้ยค่ะตัวที่เราได้จากที่เราเอากับสมาชิก
อ๋อค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เอาเอาเข้ากลุ่ม
เอามาใช้จ่ายนะคะ
เอามาใช้จ่ายในกลุ่ม
อาค่ะ
ค่านู่นค่านี่ก็แล้วแต่นิดๆหน่อยๆนะคะเราก็ทำกัน
อ๋อค่ะแสดงว่าแสดงว่ามีหลายหน่วยงานที่เข้ามาสนับสนุนของกลุ่มหม่อนไหมเรานะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีกลุ่มไหนบ้างคะที่เข้ามาสนับสนุน
เริ่มเริ่มแรกที่เราทำกันนะคะเด้อที่เราไปขอความอนุเคราะห์จากท่านที่ว่าพวกเราทำของเราเองก่อนตอนแรก
ค่ะ
เราบุกเบิกของเราเองใช้ทุนทรัพย์
อ๋อเป็นการรวมกลุ่มก่อนค่ะอา
จะรวมกลุ่มกันก่อนใช้ทุนทรัพย์ของตัวเองใช้เงินของตัวเองออกแล้วเราก็คุยกันว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างเราต้องเดินด้วยตัวเราเองก่อน
ค่ะ อืม สุดยอดค่ะ
เราต้องก้าวขาเราด้วยตัวเราเองก่อนเราค่อยเข้าไปหาหน่วยงานอื่น
ค่ะอ๋อ ค่ะ
ทีนี้เราก็เลยว่าเราจะทำยังไงดีเราก็เลยว่าคุยกันซิครั้งแรกเราจะจับกันยังไงจะจ่ายยังไงจะเก็บยังไง
ค่ะ
ในสมาชิกก็ว่าห้าสิบบาทไหมโอ้ยห้าสิบบาทน้อยไม่เอาร้อยหนึ่งไหมเอองั้นร้อยหนึ่งลองดูก่อนถ้าไม่พอค่อยเก็บเพิ่ม
อืม ค่ะ อืมค่ะ
แล้วเราพอเสร็จแล้วพอร้อยหนึ่งเราก็ไปเอารถไถมาใช้บุกเบิกพอบุกเบิกเสร็จ
อืมค่ะ
พอเราบุกเบิกเสร็จตัวนี้หนึ่งร้อยไม่พอสองร้อย
ค่ะ
สองร้อยก็ยังไม่พอค่าน้ำมันค่าไถ
อา
ก็เลยรวมกันสามร้อยคนละสามร้อยส่วนคุณจ่ายคนละสามร้อยไม่รวมกับที่ว่าเราไปไถเองต่างหากนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นเงินเฉพาะที่เราช่วงเราไปบุกเบิก
อืมค่ะ
ค่าอยู่ค่ากินสมาชิกเราก็ออกช่วยกัน
ช่วยกันนะคะอืม
อืมจะค่าน้ำแข็งจะค่าส้มตำค่าเส้นหมี่ค่ามะละกออะไรนี้เราจะออกออกรวมกันออกแล้วก็มาซื้อแล้วก็ไปทำกินกันอยู่ตรงที่เราบุกเบิกที่เราทำแปลงรวมกันนะคะ
อืม อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็อยู่กันอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆแล้วก็ทำมาเรื่อยๆจนปัจจุบันนี้เราก็เลยว่า มันทีนี้มามาครั้งที่สองเราก็ไปขอขยายพื้นที่อีก
อืมค่ะ
ขอขยายพื้นที่อีกแถวนี้เราก็เลยเข้าไปหาที่หน่วยงานอบตไปขอปรึกษากับท่านว่าเราอยากได้รถ
อ๋อค่ะ ค่ะ
เราอยากให้ท่านช่วยเพราะเราถือว่าเราทำให้เพิ่นเห็นแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ว่าเพิ่นคงจะช่วยเราพอไปอบตก็ช่วย
อ๋อค่ะ
ณเวลานี้ณเวลานี้ที่ปัจจุบันที่เราอยู่ทุกวันนี้นะที่เราทำมานะคะทำมาทุกวันเนี้ยตั้งแต่ห้าสามห้าสี่ห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดจนปัจจุบันนี้เราจะมีหน่วยงานของหน่วยงานท้องถิ่นก็คืออบต
ค่ะ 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 อบต. อบต.
แล้วก็อ่าอบตห้วยบงที่ช่วยเหลือและสนับสนุนไม่ใช่แต่สนับสนุนแต่ส่วนกลางทั้งหมด
ห้วยบงนะคะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ทั้งสิบสี่หมู่บ้านเครือข่ายของเราในตำบลห้วยบง
อ๋อ แสดงว่าสมาชิกของเราเนี่ยอยู่ทั้ง สิบสี่ หมู่บ้านเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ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 
อ๋อค่ะ
แล้วเสร็จแล้วก็จะเป็นอบจ
อบจ
อบจก็จะช่วยเรื่องเจาะน้ำบาดาล
ค่ะอ๋อ อ๋อ เรื่องน้ำค่ะ
ค่ะแล้วก็เกษตรจะเป็นเกษตรจังหวัด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ช่วยช่วยในด้านการดูแลเรื่องเอ่อพวกปุ๋ย
อืมค่ะ
พวกท่อที่มันจะต้องต่อน้ำเข้าไปในแปลงหม่อนนะคะ
อืม
แล้วก็พลังงาน
ค่ะ
พลังงานเสร็จแล้วก็อุตสาหกรรมจังหวัดก็ช่วยเรื่องการแพ็คกิ้งเรื่องพวกพวกถุงพวกอะไรใช่ไหมคะผลิตภัณฑ์
ค่ะค่ะ ผลิตภัณฑ์ค่ะ
แล้วก็พัฒนาชุมชนที่มาช่วยมาดูแลเรา
ค่ะ ในเรื่องการดูแลเรื่องการงานใช่ไหมคะ
อ่าแต่ว่าค่ะแต่ว่า
อา ศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติจังหวัดชัยภูมิ
อ่าพระเกียรติจังหวัดชัยภูมิค่ะค่ะที่มาดูแลนะคะอ่าแล้วก็มาดูแลก็ให้คำปรึกษามาช่วย
อ๋อค่ะ ค่ะ เรื่องวิชาการอืม
วิชาการในด้านวิชาการอบรมในด้านการเลี้ยงไหมให้วิชาการในด้านการทอ
ค่ะ ประสานต่าง ๆ ใช่ไหมคะ
อ่าหลายๆอย่างผสมผสานกันกับทางอบตก็ให้
อ๋อค่ะ อ๋อ ค่ะ
มีอบตก็ช่วยเหมือนกันในช่วยในด้านการหนึ่งการแปรรูป
ค่ะ
แปรรูปผลิตภัณฑ์หม่อนไหม
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็ช่วยเหลือด้านด้านเรื่องงานตลาด
การตลาดนะคะอืม
การตลาดการตลาดแล้วก็ประชาสัมพันธ์
ๆค่ะ อืมค่ะ
อันนี้อันนี้คือหน่วยงานในในท้องถิ่นของเราที่ดูแล
ค่ะ ประสานงานต่าง ๆใช่ไหมคะ
ประสานประสานงานต่างๆให้กลุ่มของพวกแม่บ้านเรา
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้มีกลุ่ม
นะคะ
กลุ่มหม่อนไหมของเรามีทั้งหมดกี่คนคะ
การรวมเบ็ดเสร็จถ้ารวมเบ็ดเสร็จทั้งตำบลเบ็ดเสร็จณปัจจุบันนี้นะคะมาปัจจุบันที่ที่เราที่เราได้ชื่อแล้วก็ลงทะเบียนกันเบ็ดเสร็จแล้วร้อยเจ็ดร้อยรายค่ะ
ที่รวมตัวกัน ค่ะ ค่ะ โอ้ เจ็ดร้อยรายอะค่ะ
อ่าทั้งตำบลนะคะสิบสี่หมู่บ้านค่ะ
ถือว่าเป็นกลุ่มที่ ที่เยอะแล้วก็เข้มแข็งนะคะ
ค่ะ
ที่เข้ม
ค่ะสิ่งหนึ่งที่เราภาคภูมิใจในกลุ่มของแม่บ้านเราเองว่า
ค่ะ
ณเวลานี้เราเลี้ยงไหมเส้นก็ไม่พอขาย
ค่ะ อืมค่ะ
เราทอผ้าผ้าก็ไม่ทันออเดอร์
ค่ะ
ณปัจจุบันนี้นะคะอันเฉพาะกลุ่มถามว่ากลุ่มนี้รวมกันทั้งหมดไหมเราจะแยกกันเป็นโซนๆนะคะ
อืม อืมค่ะ
จะให้รับผิดชอบแต่ละหมู่บ้านเขาจะมีหัวหน้ากลุ่มแต่ละบ้านละบ้านดูแลกัน
โอ้ ค่ะ
ถ้าเวลาเรามีการประชุมใหญ่เราก็จะประสานไปหัวหน้ากลุ่ม
หัวหน้ากลุ่มอ๋อค่ะ
อ่าวันนี้เอาสมาชิกมาห้าคนนะมื้อนี้เอามาสมาชิกกับสิบคนนะ
อืม ๆค่ะ
นายนั่นจะมาเจ้าหน้าที่นี่จะมาทั้งนั้นจะมาคนจะอบรมนั่นอบรมนี่เราจะแบ่งงานกันแบบนี้
อืม อ๋อ ดีค่ะ
อ่าจะให้เขาทำอย่างนั้นถามว่าคุณทำมาได้ไหม
ค่ะ เป็นกลุ่มที่เข้มแข็ง ค่ะ
ถ้าไม่ได้ก็บอกเราจะได้โยนไปให้บ้านอื่นที่เขาทำได้
อืม ๆอ๋อ ค่ะ
อ่าเขาก็บอกว่าได้ได้ก็รับมาถ้าเต็มหรือไม่เต็มก็บอกถ้าไม่เต็มก็บอกเราจะให้บ้านที่เขาเต็มมาจะได้ไม่ต้องขาดแต่ถ้าทำไม่ได้ก็บอก
อืมๆ อ๋อค่ะ ค่ะ
แต่สมาชิกส่วนใหญ่ทั้งกลุ่มหม่อนไหมเนี่ยถ้ามีอะไรก็แล้วแต่ถ้าบอกเนี่ยเขาว่าได้ได้ได้
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะเพราะว่าเป็นบางครั้งบางครั้งเราอาจจะบอกว่าวันนี้เรารวมกลุ่มกันใหญ่นะ
อ๋อค่ะ
เพื่อต้อนรับอธิบดีอ่าเจ้านายใหญ่ๆมานะเพราะว่าเราจะเรียกว่าเจ้านายใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ใครที่มาเราจะเรียกเป็นเจ้านายจะมาจากกรมก็ดี
อืม ๆค่ะ ก็มาช่วยกันเนาะ
มาจากศูนย์ก็ดีเรามาช่วยกันแล้วก็รวมพลังรวมศักยภาพของการเป็นแม่บ้านหม่อนไหมว่างี้
อา ค่ะ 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 จาก จากที่มองเห็นนะคะ จากที่มองเห็นก็จะมองเห็นเป็นเป็นเส้นไหมนะคะเป็นเส้นไหมแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์จาก
อืม ค่ะเส้นใหม่
จากที่เราทอจากเส้นไหม ก็คือ
อ่า
อ่า ผ้าไหมนะคะผ้าไหม
ผ้าไหม
<coughs> ก็แสดงว่ากลุ่มของเราเนี่ยผลิตทั้งเส้นไหม ตัวเส้นไหม
ค่ะอ่าแล้วก็
จำหน่ายใช่ไหมคะจำหน่ายเป็นกิโลใช่ไหมคะตามที่เรา
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
อ่านำพาท่านผู้ชมไปดูนะคะ เสร็จแล้วก็มีผลิตภัณฑ์จากเส้นไหมก็คือตัว
ค่ะค่ะ
ตัว ตัวไหม ไอ้ตัวเขาเรียกว่า เอ่อ ผ้าไหมนะคะผ้าไหมที่ทอออกมาเรียบร้อยแล้ว
ผ้าไหมผ้าไหม อืม
เราจะสามารถนำมาฝากขายที่กลุ่มนี้ได้เลยใช่ไหมคะเป็นรายได้ทั้งขายเส้นไหมแล้วก็ขาย
ได้ค่ะได้ได้ ค่ะ ค่ะขายเส้นไหม
ผ้าไหมด้วยนะคะ
ขายผ้าไหมแล้วก็ขายดักแด้ที่ที่หลักๆที่ถามว่าถามว่าบางคนอาจจะสงสัยว่ารายได้จากเจ็ดพันแปดพันนี่ได้มาจากไหนบ้างที่เราบอกว่าแค่กระดาษ
อ๋อค่ะ
เอ สี่
อ๋อค่ะ
คือเราจะบอกเลยว่าหนึ่งเราเลี้ยงไหมขายดักแด้ด้วยดักแด้ก็ได้ขายถามว่าเราขายตั้งแต่กิโลแล้วเท่าไหร่
ขายดักแด้ด้วยค่ะ อ่า
มันจะมีหลายระดับถ้าขายคนกันเองก็หนึ่งร้อย
อืมค่ะ
ถ้าถ้าสมมติว่าคนที่เขามาสั่งแบบแบบผ่านๆเราก็จะขายอยู่ร้อยห้าสิบ
อ๋อค่ะ
อืมขายร้อยห้าสิบหรือว่าร้อยยี่สิบหนึ่งร้อยร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบ
ค่ะ
เราจะขายกันอยู่นี้นี่นะคะจากรายได้จากการเลี้ยงไหม
อ่า
อันที่สองก็คือขายเส้น
ขายเส้นค่ะ
ขายเส้นขายเส้นเราจะมีทั้งไหมน้อยไหมใหญ่และไหมแรงนะคะรวมกันอยู่ในตัวนี้
อืมค่ะอ๋อ แต่ละราคาก็ไม่เท่ากันอ๋อค่ะ
แต่ราคาค่ะค่ะราคาจะไม่เท่ากันแล้วรวมเบ็ดเสร็จแล้วเรามาทำยอดใส่กันแล้วมันก็จะอยู่ประมาณหกเจ็ดพัน
อ่า ค่ะ
อ่าเจ็ดพันถึงแปดพันบาทต่อต่อรุ่นนะคะ
อืม ค่ะ
ที่เราทำได้
อ๋อค่ะ
อ่านั่นแหละค่ะ
แล้วก็เป็นแล้วก็เป็นผ้าไหมค่ะ
ค่ะเป็นผ้าไหม
เป็นผ้าไหมถ้าเราทำนะคะ
อ่าผ้าไหมแล้วบางครั้งเรามาแม่บ้านเราอาจจะบอกว่าเออเอาไปขายไหมสักสักครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ขายสักครึ่งหนึ่งแล้วก็สักครึ่งหนึ่งเอาไว้ทำผ้า
ค่ะ
ทำผ้านี่หมายว่าถามว่าทำผ้านี่เราเราเราขายได้ไหมเรื่องผ้านี่ไม่ต้องห่วงเรื่องเส้นไหมก็ไม่ต้องห่วงเรามีถามว่าเรามีให้เขาไหมเราทำทันไหมแค่นั้นแหละเพราะว่าสีนี่ถามว่าสีผ้านี่เราทำเองไหมไม่เราทำตามออเดอร์
อ๋อค่ะ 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 อ๋อค่ะ
อ่าคนเขาจะสั่งมาเลยว่า อ่าแม่ขายรับออเดอร์เฮ็ดสีทำสีน้ำเงินให้นะ
อา
ถามว่าแม่ขายรับทำไหมไม่ใช่แม่ขายมีสมาชิก
อา อ๋อ กระจายให้กลุ่มค่ะ
นะกระจายให้กลุ่มสมาชิกคนนั้นทำนะเจ้าทำสีนี่เด้อห้าเมตรืเจ้าทำสีนี่เด้อหกเมตร
อืม อ ม ค่ะ
ก็คนนี้รับไปเพราะว่าทุกคนเลี้ยงไหมอยู่แล้ว
เป็นรายได้เพิ่มอ๋อค่ะ
แต่ว่าถ้าได้ออเดอร์แล้วเส้นไหมไม่มาขายก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
ทำผ้าขายแต่ถ้าเขาว่าเขาเลี้ยงได้เยอะเขาจะขายเขาก็มาแบ่งขายทั้งกลุ่มก็รับซื้อไว้หมด
ค่ะ อ๋อ สุดยอดค่ะ
รับซื้อเส้นไหมเราก็รับซื้อผ้าสมาชิกเราก็รับซื้อแล้วผลิตภัณฑ์จากสบู่จากยาสระผมหรือว่าจากโลชั่นเราก็ทำค่ะอันนี้มันเป็นแปรรูปของตำบลห้วยบงนะคะอันนี้เป็นของตำบลห้วยบง
อื มค่ะ อ๋อ ค่ะ สุดท้าย ค่ะค่ะ โอ้ค่ะ สุดท้าย
ค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะ อ่า ก็อยากให้คุณแม่บัวไขนะคะ ท่านประธานกลุ่มนะคะ ในการฝาก อ่า ฝากในเรื่องของ อ่า ผลิตภัณฑ์ของเรา สถานที่ของเราอยู่ตรงไหน ถ้าใครสนใจเนี่ย มาที่นี่ได้อย่างไร เรามีอะไรขายบ้าง ที่เป็นสิ่งที่โชว์ หรือว่าใครอยากมาดูงาน มาดูได้ที่ไหน เชิญแม่ค่ะ
ติดต่อที่ไหนแล้วก็มาติดต่อที่อบตก็ได้หรือมาที่ศูนย์เราก็ได้ ศูนย์เราก็มีศูนย์เราก็มีที่ติดต่อก็คือศูนย์เราก็คือติดต่อของแม่บัวไข่นี่เบอร์ของแม่บัวไข่ก็ อ่าเบอร์ของแม่บัวไขก็ศูนย์แปดเจ็ดนะคะ แปดแปดศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์หก อ่าประธานกลุ่มหม่อนไหมของตำบลห้วยบงค่ะ
นี่เป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งในใน ตำบลห้วยบงของเรานะคะ ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มที่เข้มแข็งนะคะ แล้วก็ดำเนินการไปด้วยเป็นการช่วยเหลือของคนในกลุ่มนะคะ ถือว่าเป็นเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
แล้วก็เป็นการสร้างรายได้เพิ่มให้กับ
ค่ะ จ้ะ
คนในชุมชนตำบลห้วยบงของเรานะคะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
เป็นกลุ่มที่เข้มแข็งมากเลยค่ะ ต้องขอบคุณแม่บัวไข่นะคะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันและทีมงานแล้วก็แม่บัวไข่นะคะขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณแม่บัวไข่ค่ะ
ค่ะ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 